สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทำปกรายงานอย่างง่าย สวยหรูดูดีแบบมืออาชีพ แต่ใช้โปรแกรมแบบง่ายๆ คลิกไม่กี่คลิกก็สามารถได้ปกรายงานสวยๆไปเลยค่ะ ด้วยแอป Canva ดูตัวอย่างก่อนนะคะทุกคนที่เราทำว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะแอปก็คือแอป Canva ด้านล่างสีฟ้าทุกคนเห็นไหมคะ ถ้าใครยังไม่มีแอปก็สามารถโหลดได้ที่แอป Play Store นะคะ หรือว่า App Store ใน iPhone ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
เมื่อเข้ามาในแอปแล้ว เราจะสร้างการทำปกรายงาน เราต้องกดไปที่การสร้างงานออกแบบ เลือกแบบ เอ สี่ สังเกตดูนะคะ pattern มีหลากหลายมากมายเลย เมื่อเราได้ pattern ที่ต้องการแล้ว เราก็จะมาตกแต่งปกรายงานของเราให้สวยงาม ปกรายงานที่เราจะทำในวันนี้ เป็นตัวอย่างปกรายงานวิชาวิทยาศาสตร์
ก่อนอื่นเลยนะครับ การทำปกรายงานนะครับ ต้องมีสัญลักษณ์ตราโรงเรียนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แถบเครื่องมือนะครับ กดองค์ประกอบค้นหากรอบรูปอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ แต่ตัวอย่างของเราเลือกเป็นแบบวงกลมนะครับ หลังจากนั้นเลือกรูปสัญลักษณ์ตราโรงเรียนนะครับ จากนั้นทำการจัดการกับตัวอักษรนะครับ โดยจิ้มที่ข้อความพิมพ์รายละเอียดปกรายงานให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เลือกฟอนต์ปรับขนาดนะครับ ระยะห่างได้ตามต้องการ แล้วเราก็มาเขียนหน้าปกรายงานกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับสังเกตนะครับมันจะมีองค์ประกอบนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถลบองค์ประกอบนั้นทิ้งไปได้เลยนะครับ องค์ประกอบที่เราไม่ต้องการก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วจัดเรียงได้ตามความสวยงาม สามารถใช้ลูกเล่นค้นหาองค์ประกอบใหม่ๆ มาตกแต่งปกรายงานของเราให้สวยงามยิ่งขึ้นได้เลยครับ แค่นี้นะครับเราก็ได้ปกรายงานที่สวยๆแล้วครับ สามารถกดบันทึกภาพนะครับที่ด้านบนได้เลยนะครับ คลิปเราก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ